สวัสดีค่ะ ว้าว วันนี้บัวฟองเดินคนเดียวนะคะ พี่หยงตุ้ยไปไหน ทิ้งไว้แหละ <laughs> ทิ้งไว้คนเดียวแหละนะคะ เราจะเดินคนเดียวเที่ยวคนเดียวนะคะ จะได้แบบไม่เกะกะเดินไปไหนก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> วันนี้เราจะไปเที่ยวหา เอ้ยไม่ใช่สิ เราจะไปเที่ยว แต่ว่าวันนี้ เราจะเที่ยวกับสาว โอเค วันนี้จะพาพี่ๆไปเที่ยวกับสาวค่ะ สาวก็คือเดินทางมาไกลเลย ไกลเหมือนเรา แต่ จะเป็นใครนั่นก็ต้องตามไปดูนะคะ วันนี้จะเที่ยวกับสาว จะเที่ยวกับเพื่อนนั่นเองนะคะ พี่หยงตี้ก็คือไม่มาด้วยนะคะ แต่เราจะเดินทางคนเดียวค่ะพี่ๆจะรอดหรือเปล่านะคะ ปกติก็คือจะลงที่ไหนไม่ค่อยแบบฟังอะไรเงี้ย พี่หลงตุ้ยจะเรียกลงตลอดนะคะ วันนี้จะรอดหรือเปล่าตามมาดูนะคะ โอเค ไปกันเราจะไปที่ไหนถามเพื่อนก่อนจะลงที่ไหน เพราะว่าเขารออยู่กันอยู่ที่นู่นนะคะ เลยต้องไปรับเขาแบบนี้เนาะโอเคเดินทางด้วยกันนะคะ ช่วยบกฟองให้กำลังใจบกฟอง ตอนนี้เรากำลังจะไปหาเพื่อนที่นี่นะคะมหามหาวิทยาลัยนะคะ สิบสามโหแป๊บนึงเอาตังค์ก่อน หกสิบสองบาทค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เรายังไม่เตรียมพร้อมที่จะเอาเงินออกมา โอเค นั่นแหละ หกสิบสองบาทค่ะ ใส่ลงไป โอเคค่ะ โอ้โหเหรียญเต็มเลย โอเค เรียบร้อย โอ้เยอะมากเลยอะ เหงาจังเลย เดินทางคนเดียว <laughs> รอรถไฟค่ะ โอ้ย ทำไมรู้สึกแบบว่าโดดเดี่ยวหัวใจ เหงา อ่าเขาเพิ่งไปเองนะคะ เพื่อนก็รออยู่ที่นู่นนะคะ ไว้เจอกันตอนเอ่อห้าโมงเย็นอะไรเงี้ย เราก็ต้องเตรียมเวลา เอ่อ ตอนนี้สี่โมงเย็น เพราะกลัวแบบมันจะนานตรงที่แบบน้องลงอะไรเงี้ยเนาะ เดินมาคนเดียวเหงื่อแตกเลย กลัว บรรยากาศข้างนอกนะคะ ก็จะค่ำแล้ว ว้าว วิววิวอะมีความแบบโดดเดี่ยวมากเลย ปกติจะมีเพื่อนนั่งด้วย ยืนด้วย มีพี่ยืนด้วยนะคะ วันนี้ก็คือวิววิวอะ ไม่น่าเลยเรา อยากเดินทางคนเดียวเนาะ ได้เยอะได้เยอะหนาวอะตอนนี้ มารับเพื่อนที่สยามค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะโทรหาเพื่อนก่อน ระหว่างรอหรือว่ารอรับนะคะ ห้าโมงเย็นยังไม่ถึง เราเดินเดินซื้อของหรือว่าอะไรซื้อ แถวนี้มันจะมีของขาย เดี๋ยวให้เขาเข้ามาก่อนแล้วกัน โทรหาเขาก่อน สุดท้ายก็รอดนะคะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ว่าจะเป็นใครที่ไหนเนาะ โอเคค่ะ ถึงสยามแล้ว แต่ว่าเราจะไปอีกที่หนึ่งไม่ใช่ที่สยามนี่นะ ไปอีกที่หนึ่ง คนเยอะคนเยอะ ที่สยามคนเยอะมากนะ สถานีรถไฟก็คือคนต่อแถวเข้าอ่ะ ว้าว รอเพื่อนที่นี่แล้วกัน สุดท้ายบัวฟองก็เดินทางเองได้นะคะ ไม่ต้องพึ่งพาพี่หลงตุ้ย <laughs> แต่ว่า ถ้าเราไปไหนมาไหนตอนค่ำอะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่ปลอดภัยเนาะพี่หลงตุ้ยมาด้วยอ่ะดีแล้ว แต่ว่าอันนี้คือมากับเพื่อนไง มาหาเพื่อน แล้วเราก็คือเดี๋ยวก็กลับนะคะ ไม่ค่ำมาก <laughs> ค่ะ เพื่อนก็คือเดินทางมาจาก เอ่อฝั่งนู้นนะคะ ก็เพิ่งมาประมาณวันที่สิบเก้าอุ้ยไม่ใช่สิ ยังไม่ถึงวันที่เก้านะคะ ก็ ตอนนี้ก็คือ รอเที่ยวกับเพื่อนหนึ่งวันนะคะ เราอาจจะมีเวลาหนึ่งวันหรือสองวันก็คือได้เจอกันสักวันสองวัน นั่นเองเนาะ โอเค รอเพื่อนก่อนแล้วกัน อุ้ย <laughs> สวัสดีค่ะเฮ้ยเราก็มองเซบอกสวัสดีค่ะ สาวสวยที่ไหนเอ่ยเนี่ย สาวสวยที่ไหนคะ
ท่าขี้เหล็กค่ะ
ท่าขี้เหล็กค่ะ โอเค ขอเที่ยวหน่อยนะวันเนี้ย
ค่ะเดี๋ยวจะพาเที่ยวเอง
โอเคค่ะ โอเค จะไปที่ไหน
วันนี้เราจะไปกันที่ช็อกโกแลตวิว
โอ้โหบฟองมาตั้งนานนะ ยังไม่ได้ไปเลย ยังไม่เคยไปเลย โอเค สาวสวยท่าขี้เหล็กจะพาเที่ยวนะ โอเค ฝั่งนี้ใช่ไหมค่ะ ไปกันโอ้โห <laughs> ไปกันค่ะ เขินนั่นเนี่ย เห็นสาวสวย <laughs> เราก็เขินจบกล้องยังเขินเลย เที่ยวแล้วเหรอสยามอะเป็นไง
ไปเมื่อกี้อ่ะเดินได้แป๊บเดียวเองไม่ยังไม่ได้อะไรเลย
เป็นยังไงบ้าง <laughs> โอเค ค่ะ ไป รอ <laughs> ตอนนี้ถึงที่นี่แล้วนะคะ เรามาถึงจุดไหน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เมื่อกี้ซึ่ง บี ที เอส นะคะ เราจะเดินทางจากตรงนี้ไปอีกที่หนึ่งที่เราจะไปเที่ยวนั่นเอง นั่นก็คือช็อกโกแลตวิวนะคะ มาหาทางออกก่อน ทางนี้ใช่ไหม อ่า โอเค ปกติสาวๆเคยเคยนั่ง บี ที เอส ไหม
เคย
เคย อ๋อเคยไปเที่ยวกันแล้วใช่ไหม
เมื่อวาน
อ๋อ จริงเหรอ
ได้คนนี้เพิ่งมาครั้งแรก
โอ้ครั้งแรกนะคะ เหมือนโบฟองเลยค่ะ อันนี้เคยเคยแล้วนะคะ
มาหลายรอบแล้ว
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องออดค่ะ
ค่ะ รู้จักกันไหมเอ่ย รู้จักแน่นอนอะ อีกคนชื่ออะไรคะ น่ารักจังเลย
ชื่อข้าวค่ะ
อ่า ข้าวนะคะ หิวข้าวเลย
โอ้ ออก
โอเค ออกดีกว่า พูดมากเจ็บคอใช่ไหม พูดแทน เอฟ ซี โอเค ออกก่อน ออกก่อน ต้องนั่งแท็กซี่ไปอีกค่ะ เพราะว่ามันไกลเนาะ บอกยัง เดี๋ยวเผลอๆมันไกลไง อุ๊ยอุ๊ย โอเค ไปค่ะ เขารู้เหรอ เฮ้ยอาจจะเป็นสถานที่ใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
นานแล้วกว่าจะ
นานแล้วเหรอ โอเค จากที่เราดูนะ ประมาณ เอ่อ สี่สิบหกนาที ถ้ารถติดอีกก็ว่ากันไป <laughs> ว่ากันไป นี่นี่ นานเลย ถึงสักทีนะคะ โอ้โห ฝนตกหนักเลยเมื่อกี้คิดว่าจะไม่ได้เข้าแล้ว
ที่นี่เหมือนไม่ตกเลยอ่ะ
เหมือนไม่ตกเลยเนาะ โอเค เดินเข้ากัน ไปค่ะ ช็อกโกแลตวิวนะคะ เป็นสถานที่แห่งหนึ่ง ที่สวยงามมากนะคะ อ่าแล้วแล้วคือข้างในมีเพลงด้วย ไม่แน่ใจว่าข้างในเป็นยังไง แต่ว่าเราดูจากคลิปมานี่คือสวยงามมากเลยนะคะ โอ้โห จาก บี ที เอส มาก็ไกลมาก รถแถมติดอีกนะคะ สแกน จ่ายวะสแกนจ่ายจ่ายสด
เดี๋ยวเดี๋ยวจัง
เป็นแบงค์
คนละร้อยยี่สิบ
เอาจ่ายคน ใส่เสียง
เราว่าสองเรา
ว้าว สวยมาก
รายงานที่หนึ่ง
ประมาณเหมือนอยู่ในเทพนิยายนะคะ เขาบอกเนาะก็คือพอเข้ามาใช่จริงๆด้วยอ่ะ จิตหลุด <laughs> โอเค มีเพลงด้วยนะข้างในอ่ะ โอเค สวยงามมากค่ะ ดูดูเป็นไงสาวๆ สวยไหม สวยอย่างที่คิดไหม
สวย
สวยกว่าที่คิด โอเค
เหมือนหลุดเข้ามาแบบ
หลุดเข้ามา จิตหลุดเลยใช่ไหม
ใช่
จิตหลุด
ใจมาก
เออสวยจริง ดูสิพี่ๆ บรรยากาศนะคะ ขนาดในน้ำก็จะมีแบบ เออ มีไอน้ำอะไรเงี้ยเนาะ มีเป็ดด้วยอ่ะ น่ารัก อ่า ข้างๆนี่ก็จะมีร้านอาหารนะคะ เราก็จะถ่ายได้ตอนที่แบบเขาปิดเพลง อ่าเขาจะใส่กันนะ ว้าว ข้างในนี้นะคะเอ้ยเด็กๆชอบใหญ่เลยโอ้มีฟองออกมาด้วย สวยมาก สวยมากเลยข้างในนะคะ ก็ ปกติมันจะมีฟักทองแบบสีส้มอ่ะแบบเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันน่าจะหมดเทศกาลเพราะว่ามันตอนที่แบบ เอ่อ ฮาโลวีนหรือเปล่า เออเออวันนั้นอ่ะเขาจัดไง แต่ว่าตอนนี้มันหมดแล้วมันก็จะได้เห็นอะไรประมาณนี้นะคะ เราคิดว่าจะเห็นแบบฟักทองอะไรเต็มเหมือนสีส้มเต็มนะคะ แต่ว่าข้างในนี้เขาก็แต่งเป็นแบบสีส้มอะออกส้มๆนี่ค่ะน่ารักฟุ้งฟิ้ง ร่องเรือตกปลาโชว์เหรอ ตรงไหนอะ เขาว่าตรงนี้จะมีร่องเรือตกปลาโชว์นะคะ ถ้าเด็กๆน่าจะชอบมากเลยอะแบบมันเหมือนบ้านในฝันอะไรเงี้ย สวยมากเลยนะคะ
เขาจะล่องเรือ
ร่องเรือ ใช่
จะมีหมีมาเต้นติ๊กตรงนี้ใช่ปะ
ใช่เหรอ โอเค รอดู ตรงนี้เลยเหรอ ไม่ใช่ตรงเมื่อกี้เหรอ
เดี๋ยวเรารอดูหมีที่เต้นใสๆอยากรู้ว่ามันจะเต้นแบบนั้นไหมอ่ะ
ตอนนี้สาวๆเริ่มหิวหรือยัง แต่บัวฟองหิวแล้ว เพราะว่า <laughs> บัวฟองไม่ได้กินอะไรเลย จริง
ไปกินข้าวก่อนสิงั้น
ไม่เป็นไรแล้ว โอเค
เราจะไปแลกไอติม
ที่นั่นกินได้ข้าวอ่ะ แต่ว่ากินไอติมก่อนละกันค่ะ เราต้องแลก เออเราสามารถแลกไอติมได้นะ เพราะว่าเรามีนี่ สามารถแลกได้ไอติม โอเค นี่ใช่ปะ
จะมีป๊อปคอร์นก่อน
นี่ไง แลกไอติมได้ใช่ไหมคะ นี่
ไอติมมีสี่รสค่ะ
นี่เหรอคะ
ค่ะ
เอาช็อกโกแลต
เอออ๋อช็อกโกแลตเหรอ
แลกแลกได้เหรอ
แลกได้ไง เอาสตรอเบอรี่
อันนี้ไงใช่ไหม
ส้มค่ะตัวนั้น
อ๋อ เรามาแลกตรงนี้นะ เมื่อกี้เราคิดว่าอยู่ข้างนอก <laughs> ถ้าเดินออกไปข้างนอกอาจจะแบบ เออ ไม่ได้กินก็ได้ แต่สามารถเดินเข้ามาแลกที่นี่ได้เลย
สตรอเบอรี่วานิลา
อ๋อ ใช่เหรอ อ๋อ เออ
ขอคูปองด้วยนะคะ เรียน
ให้เลือกสี่อย่าง อร่อยไหม ไม่กิน ถ่ายรูปก่อนแล้วกัน <laughs> ถ่ายรูปก่อน ค่าเข้าก็ประมาณคนละ ร้อยยี่สิบบาทนะคะ คนละ โอเคได้แล้ว ขอบคุณค่ะ ว้าว น่ากินน่ะ เขาจะตกปลาแล้วจ้า ไปเลย ชนชนชนไอติมชนไอติมหน่อย อู้มาแล้ว โอเค บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันนะคะ เราก็จะไปแบบแท็กซี่นะคะ แต่ว่าเพื่อนจะไป เอ่อ บี ที เอส ใช่ไหมอ๋อใกล้เองนะ เป็นไงสนุกไหมที่นี่
สนุก
มากี่วันเนี่ย จะมากี่วัน
มาสองสามวัน
อ๋อ โอเคค่ะ นะคะ บ๊ายบายค่ะ น้องข้าว <laughs> น้องอ่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน ขอบคุณนะ ที่วันนี้ให้เที่ยวด้วยอ่ะ ไว้ไว้เที่ยวด้วยกันใหม่ วันหลังวันหลัง อ่า โอเคค่ะ นี่นะคะ ทางออก ตอนนี้เราก็ อ่า ถึงรถแล้วเนาะ เพื่อนก็คือ กลับกันแหละ <laughs> ไว้เราเจอกันใหม่นะคะน่ารักกันทั้งสองเลยนะ เพิ่งได้เจอกันครั้งที่สองกับเพื่อนคนนี้เนาะเขาก็อยู่ท่าขี้เหล็กนะคะเขาก็มาเที่ยวแบบเนี้ยดีนะที่แบบมีเพื่อนแบบเออมาเที่ยว แล้วก็ได้เที่ยวด้วยกันอ่า แล้ววันหลังเจอกันเขาอาจจะยังไม่กลับค่ะ ค่ะ คุยไปคุยมาเข้าคอกัน <laughs> คุยกันรู้เรื่องแล้วทีนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อผมชื่อเสกสรรครับ
ค่ะ คือยังไงคะเนี่ยคุณลุงคุยแบบเข้าขากันดีมากเลยค่ะ แล้วก็
ครับ
อ่าคุณลุงก็คือ อ่า เป็นแท็กซี่อยู่ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ครับเป็นแท็กซี่ส่วนตัวส่วนบุคคลเลยนะครับ
โอ้
พอดีว่าผมอ่าเกษียณงานออกมาผมก็เลยมามาอ่าดาวเอาเงินมาดาวน์รถแท็กซี่แล้วก็ขับรับจ้างนี่แหละครับ
โอเค
แต่ใครมีใครใครต้องการจะใช้บริการหรือว่าจะเช่ารถไป จะไปต่างจังหวัดก็ไปนะครับรับงานทุกอย่างนะครับไปต่างจังหวัดจะเช่าเป็นวันหรือว่าเช่าเป็นแบบว่าเหมาจ่ายไปเลยอะไรก็ได้ครับ
อ่า โอ้ ค่ะ
อ่าคือผมผมรับหมดนะครับติดต่อมาที่เบอร์
เบอร์อะไรศูนย์อะไร
ศูนย์เก้าแปด
โอเค
เก้าเก้าแปด
ค่ะ
เก้าหกเก้าเจ็ดครับ
โอเคค่ะ
เสกสรรเสกสรรนะครับแท็กซี่เขียวเหลืองครับ
ถ้าสมมุติว่ามีคนอยากเออเที่ยวในกรุงเทพแบบนี้ก็โทรมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ พอแบบคุยไปคุยมานะคะ รู้ว่าบุฟฟองเป็นยูทูบเบอร์
เป็นเป็นรถใหม่นะครับเป็นรถใหม่
อ่ะ รถใหม่เหรอโอเค
รถใหม่เพิ่งจะออกได้หกเดือนครับป้ายแดงครับเพิ่งจะออกได้หกเดือนเอาติดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
ค่ะค่ะ จากที่นั่งหลังนะคะ มานั่งหน้าเลยคุยกันรู้เรื่องนะ
ครับน้องก็น่ารักนะครับ
<laughs> ค่ะ
น่ารักมากนะครับเออพอดีเขาเขาเรียกเรียกอ่าเรียกใช้บริการไลน์แมนนะครับผม่
ขอบคุณค่ะ ใช
ผมรับพอดีเลยครับรับงานพอดีก็เลยเห็นน้องเขาน่ารักคุยเป็นกันเองนะครับ
เพ คือเมื่อกี้หนูยังจองไม่เป็นเลยเพื่อนจองให้ เพื่อนโทรเรียกให้อะไรเงี้ยหนูโทรเรียกไม่เป็นอ่า
อ๋อนะครับครับโอเคโอเคครับ
เรียกไม่เป็นอะไรเงี้ย
ครับครับ
ค่ะค่ะ
ทีหลังก็เรียกเบอร์โทรได้เลยนะครับทีนี้
ใช่เลยใช่เลย
<laughs> มีเบอร์แล้วครับโอเคครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ โอเคนะคะ หลังนี้ก็จะมี เอฟ ซี มาเต็มเลยลุงต่อแถวเข้ามา
สุดยอดครับขอบคุณครับ
รอดูรอดู
ครับ
<laughs> โอเคค่ะ อย่าลืมกันเอออย่าลืมแบบ
ครับ
เออ เข้ามาแบบถ้าใครอยากเที่ยวอะนะ ก็ติดต่อลุงเขาได้นะลุงเขาแบบ
ไปธุระไปไหว้พระไปอะไรก็ได้ครับไม่เป็นไรจะเช่าไปไหนก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องเที่ยวเสมอไปไปธุระปะปังได้หมดครับ
อ่า อ๋ออ๋ออ๋ออืม ได้เลยได้เลย
ครับ
ค่ะ ได้ยินแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะถึงที่ห้องแล้วเนาะโอเคสำหรับ วันนี้อ่ะก็ได้เห็นคุณลุงแบบคุยเก่งอะไรเนี่ย คุยเก่งแล้วก็คุยแบบ เออเป็นกันเองนะคะ สนุกดี <laughs> ไม่เหงาแล้ว เมื่อกี้เหงาเหงาอยู่นะมาคนเดียวอ่ะ